ดูด่วนๆนะครับ ฟุตซอลทีมชาติไทย โอ้โห โคตรมันนะครับ เอาชนะซาอุดิอาระเบีย 3 ประตูต่อ 2 คว้าแชมป์ฟุตซอลคอนติเนนตัลแชมเปี้ยนชิพมาครอง วรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ยิงอย่างเหนือทีเด็ดเลยนะครับ คลิปนี้มาคุยควันหลงหลังจากจบศึกฟุตซอลคอนติเนนตัลรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทีมชาติไทยเราเจอกับซาอุดิอาระเบีย ต้องยอมรับฟุตซอลสมัยเนี้ยทันกันหมด แล้วฟุตซอลทีมชาติไทยก็อยู่ในสร้างสายเลือดใหม่นะคุณผู้ชมอู้แต่เป็นเกมที่มันมากครับ มิเกลโรดริโก้ก็จัดวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์สราวุธพลาพฤกษ์อิทธิชาประภาพันธ์โดยมีมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเป็นทีเด็ด เล่นกันมันเล่นกันมันจริง ฟุตซอลทีมชาติไทยเรานำก่อน 2-0 จาก อิทธิชาประภาพันธ์กัปตันทีมกับสราวุธพลาพฤกษ์ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาโดนซาอุตีเสมอ 2-2โหเล่นกันมันแลกกันไปกันมา แต่สุดท้ายเรามีทีเด็ดจากวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์นี่เป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวความหวังของฟุตซอลไทยต่อจากมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ ชิปอย่างเหนือแซง 3-2 ซาอุเล่น power play แต่ก็ทำอะไรไม่ได้จบเกมฟุตซอลไทย เอาชนะซาอุ 3-2 คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จต่อหน้าแฟนบอลที่ไปชมที่จังหวัดนนทบุรี เยอะมากครับ เยอะจริงๆ เป็นภาพที่น่าปลื้มใจ คว้าแชมป์มาครองสร้างความมั่นใจก่อนไปลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก แล้วก็มูฮัมหมัดคว้า MVP รายการนี้ไปครองก็สมราคานะครับ แชมป์ลีกสเปนมาช่วยยกระดับฟุตซอลไทยได้เป็นอย่างดีถึงแม้สภาพร่างกายอาจจะยังไม่เต็มร้อย แต่ช่วยได้อีกหนึ่งคนคือวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์เด่นจริง อิทธิชาประภาพันธ์ก็ดีสราวุธพลาพฤกษ์ก็ดี เพื่อนๆเป็นไงบ้าง ได้ดูไหมมันไหมคอมเมนต์เข้ามากันได้ครับ